อุ้ยปลานิลตัวใหญ่ๆกำลังไซส์กำลังเหมาะเลยทุกคนดูดิ แต่ว่ามันจะไกลหน่อยนึงนะคะทุกคนนะเพราะเพนไม่ได้ซูมนะคะ แอบซูมนิดนึงได้เป็นไง ซูมได้ไหม นิดเดียวพอ โอ้เต็มเลยว่ะ หนูเอ้ยไม่ได้เอาอาหารมาให้เลยปลาเยอะเลยใช่ค่ะใช่ใช่เป็นปลานิลค่ะ บ่อตรงนี้เป็นบ่ออยู่กลางหมู่บ้านค่ะพี่นงรักเขาเอาไว้รองรับน้ำเวลาฝนตกหนักๆอะค่ะ น้ำจะได้ไม่เอ่อไม่ท่วมหมู่บ้านนะคะไม่เอ่อขึ้นไปในบ้านลูกบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าน้ำไหลมาเยอะๆอะค่ะเขาน้ำเขาก็จะล้นเข้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะเคยเต็มถึงขอบบ่อเลยนะคะเคยเต็มเลย เดี๋ยววันที่15เขาก็จะจัดงานลอยกระทงที่นี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นลอยกระทงปิด สำหรับลูกบ้านอย่างเดียวอะค่ะ เขาส่งลิงก์มาให้ไปลงทะเบียนแล้วค่ะลงทะเบียนรับคูปองอาหารนะคะลงทะเบียนรับคูปองสำหรับเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงทะเบียนจับฉลากอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมของหมู่บ้านชมวิว ชมวิวชมวิวด้วยดีจังเลยใช่ค่ะตรงนี้คนออกกำลังกายเยอะนะเย็นๆนะคะเช้าๆวันนี้ก็จะมีพี่ๆผู้ชายอยู่ประมาณ 3-4 คนที่ออกกำลังกายอยู่นะคะแต่ว่าเพนไม่ได้แพนไปหาเขาชมวิวไปด้วยดีจังเลยใช่ค่ะใช่ใช่นะเห็นน้องปลาไหมคะทุกคน นี่เพนได้5 รอบแล้วเพนหยุดแล้วค่ะเพนโยกเอวเฉยๆแล้วตอนนี้ ขอบคุณ4ท่านขอบคุณ10ท่านนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ โอ้วันนี้ดีจังเลยค่ะเหงื่อเต็มตัวเลยทุกคนสุดยอดมากๆ ไปแล้วนะน้องปลาจะกลับบ้านแล้วนะ ไปอาบน้ำไปโรงเรียนแล้วนะน้องปลาเอ้ย <laughs> ขอโทษนะคะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเมื่อวานนี้พิมพ์ผิดป้าคุณสาก็พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเหมือนกัน จนหยุดพิมพ์เลยอะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่นงรักพิมพ์มาได้เลยไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะเราเข้าใจกันค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยว้าว ว้าวว้าวว้าว ปลา เราชอบนะคะทุกคนไปเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ เราอยู่นานไม่ได้ทุกคนต้องอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานนะคะ พรุ่งนี้เดินทางไปสระบุรีต่อ ถ้ามีเวลาถ้าได้อีกพรุ่งนี้ก็ จะมาเดินอีก ตอนเช้านะคะแต่ถ้าคุณลุงนอนโรงงานก็ตื่นสายไม่ได้มาเดินเพราะว่าไม่มีใครเรียก <laughs> กลับแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดินกลับนะคะทุกคนนะ ไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณ10ท่านนะคะ ขอบคุณพี่นงรักด้วยนะคะ ลุงวุฒิไปแล้วมั้งไหนเงียบแล้วลุงวุฒิอะ มาสร้างสีสันให้ช่องน่ารักมากๆเลยขอบคุณนะคะลุงวุฒิกับคุณแนนนะคะไทยบ้านเลี้ยงเป็ดด้วยคุณสุรชัยด้วยนะคะ ชายน้อยนะคะ มาดามนะคะ มาดามก็มาให้สองบ้านเลย ขอบคุณมาดามแล้วก็พี่นงรักนะคะ คุณย่านะคะ แล้วก็คุณคนอะไรนะ คุณคนเดียวนะคะ คุณคนเดียวนะคะ แล้วก็ใครอีกเนาะมาคนแรกมาคนแรก มาคนแรกนี่ใครเนาะ จำไม่ได้ละ จำไม่ได้ละ ช่วงนี้จะเห็นนกเขาบ่อยบ่อยมากเลยนกอื่นไม่ค่อยเห็นนะคะเพราะอากาศเปลี่ยนเนาะ ป่านนี้นกเขาน่าจะไปแล้วล่ะ เมื่อวานนี้เขาอยู่สายนกเขาอากาศมันเย็นไง ทุกคนไป นี่นกอะไรเอ่ยนี่นกอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่นกเขานกอะไรไม่รู้นะคะ ทุกคน สีดำนะคะ แล้วก็ลายสีขาวด้วยเนาะ สงสัยจะมากินดอกมะนาวต้นนี้ต้นมะนาว แอบไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แอบไปแล้วแอบไปแล้วนะคะ ขอบคุณ7ท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้านแล้วค่ะ5รอบถ้ารวมรอบที่อยู่รอบหน้ารอบหมู่บ้านรอบแรกก็เป็น6รอบเลยนั่นน่ะ พื้นที่ใกล้เคียงกัน ดอกไม้บ้านนี้สวยๆทุกคนเราไปแอบดูเขาเอาปลูกไว้ข้างบ้าน สวยมากเลยดูสิ